House of Legacy Part 4 การเตรียมตัวชิงเมือง หลังจากผู้เล่นเปิดแผนที่เมืองใหม่ไม่ว่าจะเพราะกดผิดหรือตั้งใจ ไม่เกิน 3 เดือนหลังจากนั้นจะเกิดสงครามขึ้น ซึ่งผู้เล่นจะต้องเตรียมพร้อมที่จะส่งตัวละครเข้าสู่สงครามและเตรียมการยึดเมืองเป็นของตัวเอง ระยะเวลาการเตรียมขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าอยากได้มากแค่ไหน โดยเริ่มต้นผู้เล่นจะต้องเก็บเงินเพื่อทำการซื้อฟาร์ม หากสามารถซื้อได้ตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกก็จะได้เปรียบเรื่องจำนวนชาวสวนที่จะเข้ามาจับจองแหล่งเพาะปลูกที่เรามี ช่วยให้ในปีแรกได้ผลผลิตมากขึ้น โดยในฟาร์มแรกของเรานั้นเราจะได้บ้านของตกแต่ง เล้าไก่ แปลงข้าวแปลงผักจำนวนหนึ่ง และชาวสวน 4 คน ฟาร์มของเรานั้นจะมีพื้นที่4แปลงด้วยกัน ให้ผู้เล่นทำการแบ่งพื้นที่เป็น 3 ส่วนคือโซนที่อยู่อาศัย โซนผักและโซนข้าว ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 2 ให้ผู้เล่นย้ายบ้านของตกแต่ง ถนนไปที่โซนที่อยู่อาศัย แปลงผักและแปลงข้าวให้ลงในโซนที่แบ่งเอาไว้ เพื่อให้ปุ๋ยที่ใส่ในพื้นที่นั้นๆส่งผลอย่างเต็มที่สาเหตุที่ทำการแบ่งโซนแบบ 1 ต่อ 1 ต่อ 2 เพราะเราควรเน้นปลูกข้าวให้มากๆ ในการส่งทหารไปยึดเมืองใช้เสบียงการรบเยอะมาก โดยเฉพาะข้าวที่ใช้มากประมาณเป็น 2 เท่าของผัก 10 เท่าของเนื้อ โดยในช่วงที่ชื่อเสียงของเรายังไม่ถึงเลเวล 5 ให้วางแปลงผักไปก่อนเพื่อเร่งจำนวนชาวสวน อีกทั้งแปลงข้าวที่สร้างได้ตอนเลเวล 1 ให้ข้าวน้อยกว่าของเลเวล 5 มาก แต่แปลงผักนั้นเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ผู้เล่นสามารถสร้างแปลงผักในฟาร์มเรื่อยๆได้ ค่อยๆเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องรีบสร้างให้เต็มในทีเดียว ผู้เล่นสามารถนำเงินไปลงทุนกับบ้านเช่า การค้าขายก่อนได้ แล้วค่อยมาลงทุนกับฟาร์มเพราะเราจะไม่ได้ขายผลผลิตพวกนี้ ในส่วนของโซนที่อยู่อาศัยนั้นผู้เล่นจะต้องใช้โซนนั้นในการเพิ่มค่าสถานะของฟาร์ม โดยจะมีค่าสถานะแสดงอยู่ด้านซ้ายของจอ หลักๆที่เราต้องดูแลคือค่าสภาพแวดล้อม ความปลอดภัย และความสะดวก ค่าสภาพแวดล้อมเพิ่มได้โดยการเพิ่มต้นไม้ ดอกไม้ ความปลอดภัยเพิ่มได้โดยการวางรั้ว ความสะดวกเพิ่มจากทางเดินดิน ค่าสถานะนี้จะส่งผลกับชาวสวนที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ของเรา ยิ่งมีมากยิ่งเพิ่มไว นอกจากนี้ในโซนที่อยู่อาศัยเราจะแบ่งพื้นที่เพื่อวางคอกสัตว์ด้วยเนื่องจากค่าปุ๋ยนั้นไม่มีผลต่อเนื้อและปุ๋ยที่เราจะได้จากคอกสัตว์จึงไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยให้กับโซนนี้เลย ทั้งนี้ต้องใช้เวลาหลายปีในการสะสมเสบียงรบ ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนกิโลเลยทีเดียว